นี่ทุกคนเนี่ย
สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four
อ่ะพี่จ๋า showcase วันนี้เป็นไงบ้างคะลูก
สนุกมากเลยค่ะ วันนี้คนมาดูเยอะกว่าที่คิดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้การตอบรับพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
คอนเซ็ปต์ของ
คอนเซปต์ของวงพวกเรานะคะ ก็จะแบบว่าเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีความอ่ามั่นใจในตัวเองประมาณนี้
มั่นใจในตัวเอง เป็นผู้นำ
ใช่
สไตล์เพลงของพวกเราด้วยที่มีความสดใส
ใช่ค่ะเป็นสไตล์เพลงส่วนใหญ่ของพวกเราจะเป็นสดใสฟังง่ายแล้วก็เป็นแนวป๊อปค่ะ
ใช่
พูดถึงเพลงที่เดบิวต์วันนี้หน่อยครับ Barbie Oop Oop ครับหลังจากปล่อยตัวปล่อยปล่อยเพลงมาตอนนี้คือล้านวิวเลยเนาะ
อ่าใช
ใช
มาถึ
่
่
งวัน showcase วันนี้เป็นไงครับการทำงานของเพลงเพลงนี้
จริงๆ เราก็ฟังเพลงนี้กันมาแบบเป็นปีแล้วนะคะ แบบฟังเบื้องหลังกันเอง
ใช่
แล้ววันนี้ก็ ทุกวันนี้ก็ยังสนุกทุกครั้งที่ได้เต้นค่ะ รู้สึกว่าเพลงมันฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็มันสนุกจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ก็ดีใจที่ได้มาโชว์ให้ทุกคนดูอีกครั้งค่ะ
ในวันนี้เรามี guest พิเศษเป็นรุ่นพี่ในค่ายเนาะ
อ่า
เล่าความรู้สึกกันหน่อยว่าหลังจากที่ได้แบบมาฟอร์มกันในวันนี้กับพี่ๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เอ่อได้โอกาสได้มี chance ที่พี่ๆ PERSES กับ Tigger จะมาขึ้นเวที debut stage ของพวกเรารู้สึกขอบคุณมาก ๆ เลย เพราะพวกเขาก็เป็น day one ของพวกเราพวกเราก็รักเขามาก ๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
ได้พูดได้นะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าทั้ง PERSES แล้วก็ Tigger เนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวพวกเราจริงๆ เป็นเหมือนเป็นพี่น้องกันเลย เรา train ด้วยกันมาตั้งแต่ day one จนวันเนี้ยเรามีโอกาสได้มาร้องเพลงด้วยกันเนี่ย มันคือความสุขอีกอย่างหนึ่งของพวกเราด้วยค่ะ
เมื่อกี้ที่ทิกเกอร์เขาจะตื้นตันใจเป็นพิเศษ
เฮ้ย
กับการในการพูดถึงพวกเราเป็นไงครับ
เฮ้ยทิกเกอร์หนูเห็นทิกเกอร์กันน้ำตาอยู่
หนูลุ้นอยู่หนูเห็นว่าเหมือนทิกเกอร์น้ำตาจะไหลพวกหนูก็จะไหลตาม
ตั้งแต่ครั้ง ตั้งแต่แต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเราไปขึ้นเวทีใหญ่อะค่ะวันนั้นทิกเกอร์ก็ร้องไห้แล้วก็มาเล่าให้พวก่เราฟัง
ใช
ใช่
ทั้งทิกเกอร์ทั้ง PERSES ทั้ง VIIS เนี่ยคือเติบโตมาด้วยกันเนี่ยฮะ
ใช่
พอตอนนี้ทุกคนก็คือได้เดบิวต์หมดแล้วความรู้สึกของเรามัน fulfill ขนาดไหน
มันแอบเหมือนฝันนิดนึงค่ะเพราะว่าคือตอนที่เราเห็นเขาเดบิวต์เราก็รู้สึกดีใจ ทุกครั้งเวลาไปดูเขาตามงานก็รู้สึกภูมิใจในตัวเพื่อนแล้ววันนี้ก็เป็นพวกเราเองที่ได้ขึ้นไปโชว์กับพวกเขาเองด้วยก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ภูมิใจทั้งในตัวเพื่อนแล้วก็ตัวเราเองด้วยค่ะ ก็ยังดีใจจริงๆค่ะ
ที่ได้เติบโตพร้อมๆกัน
ค่ะนอกจากเพลงเร็วที่เราปล่อยออกไปก่อนหน้านั้นเนอะตอนนี้เรากำลังจะมีเพลงใหม่ที่จะปล่อยในวันพรุ่งนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ย
เพลงนี้มีชื่อว่า
ร้ายก็ได้ Don't mind
ก็คอนเซปต์คร่าวๆของเพลงไรก็ได้จนใหม่นะคะ ก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่จบไป ซึ่งเราก็เสียใจแต่ไม่แสดงออก ในขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยก็แสดงอาการอย่างเต็มที่เลย ก็คือทำให้เรากลายเป็น คนอ่าเป็นตัวร้ายเป็นคนเย็นชาอะไรอย่างนี้ไปใช่
ค่ะเราก็เอามาลิงก์กับนางในวรรณคดีไทยนะคะที่เป็นตัวร้าย
อ่าใช่
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีเหตุผลหรือเปล่าที่เขาร้ายเราก็เลยหยิบตรงนี้เนี่ยมาปรับให้เข้ากับพวกเรามากขึ้นค่ะ
เพลงของเพลงนี้มันเป็นยังไงฮะ ทั้งเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยของเพลงใหม่ที่เราจะปล่อยมา
อ่าเพลงก็ ค่อนข้างต่างจากเพลงบาร์บี้เลยนะคะ เพราะว่าเพลงบาร์บี้เนี่ยจะเป็นเพลงเร็วแล้วก็ฟังสนุก แต่ว่าเพลงไรก็ได้เนี่ยจะมีความ calm ลงมานิดนึงแบบสบายลงมานิดนึง แต่ว่ายังมีความแบบ อะไรแบบมีกลิ่นอายความเป็นวง VIIS อยู่ค่ะใช่
เป็นเพลงที่ฟังง่ายขึ้น
ใช่ฟังง่ายขึ้น
การถ่ายทำ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างลองเล่าแบบไม่ต้อง spoil เยอะเพราะว่าเราจะได้ดูพร้อมกันพรุ่งนี้
อุ้ย
ไหนพี่ตอบเล่าหน่อย
อาอาเอออย่า spoil เยอะนะพี่
ก็ เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้ดิคนเนี้ยชอบหลุด spoil เลย ใช่การการถ่ายทำก็
พวกเราก็คือเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องก็จะเป็นเด็ก backstage เหมือนเดิมค่ะ แต่ครั้งนี้เราจะ
อุ๊ยเปิดเพลงถูกคิวมากเลยพี่ตองมา spoil เลยค่ะเมื่อกี้
ทิกเกอร์มา
กำลังจะ spoil ปุ๊บเพลงเปิดเลย
เหมือนเหมือนรู้เลยอ่ะ
เพลงก็มาเลย
ใช่ค่ะ
เอาคร่าวๆก็ได้เป็นความรู้สึกก็ได้ที่ไปถ่ายเอ็ม
คร่าวๆ ใช่
วี มา
ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ก็เพลงนี้มันเป็นอีก mood tone หนึ่งเลย มันทำให้แบบรู้สึกสนุกกับการทำงาน แล้วมีพี่ๆ มีเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะก็ช่วย support กันแล้วทำให้รู้สึกว่าการทำงานมันราบรื่นมากๆค่ะ
เอ็ม วี นะคะ ก็ได้พี่ๆทีม Sour มาช่วยทำ
อ่ะ
เอ็ม วี ให้ก็บอกเลยค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
มีพระเอก เอ็ม วี ไหมครับ
เฮ้ยบอกได้ด้วยเหรอ
อุ้ย
ไม่บอก
หนูว่ารอดูดีกว่าค่ะหนูว่ารอ
ไม่พูดละเดี๋ยว spoil
พรุ่งนี้แล้วค่ะ ต้องรอดูเลย
แต่เพลงนี้อ่าแต่ทำนองมันจะออกไอช้าลงมานิดนึง พอช้าลงมานี่ลายเต้นสำหรับพี่เป็นยังไงครับ
อ่า
เราจะเป็นท่าที่รู้สึกว่าจริงๆมันจะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี challenge TikTok ให้ทุกคนเต้นตามกันได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่า ก็เก็บลายกันเยอะอยู่เหมือนกัน
อย่างอย่างลายเต้นเรามีการส่วนผลร่วมยังไงบ้างฮะกับกับ choreograph ในการออกแบบท่าเต้น
คือเหมือนด้วยความที่เพลงเนี้ยถ้าเต้นมันจะไม่ได้มี detail ที่เยอะเท่าบาร์บี้เราก็เลยสามารถใส่ character ของพวกเราเองเข้าไปได้แบบกับท่าเยอะมากขึ้นใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบหลายๆท่าเราก็เพิ่มสไตล์ความเป็นตัวเองลงไปด้วยใช่
แบ่ง part การร้องกันยังไงครับท่อนไหนใครยังไงใคร vocal ใครแรปใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเนื้อเพลงของเพลงเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างจะแบ่งชัดเจนเลยแบบเป็น character เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้แบ่งยากค่ะ แบบว่าเหมือนที่เห็นแอบเห็นไปแล้วบนเวทีก็คือที่เห็นไหมว่ามันเข้ากับพวกหนูมากๆเลย
อย่างเช่น อย่างเช่น
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเขามาบอก
เออ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ไม่ถามเลยก็คือไม่ได้เลยนะกดดันไหมในขณะที่แบบวงการ T-pop มันแบบโอ้พุ่งกระฉูดเลยอะน้องๆก็ถือว่าเป็นอ่ะน้องใหม ใหม่ด้วยพวกเรากดดันไหม
หนูว่ามัน
มันไม่ใช่การกดดันนะคะเหมือนแบบทุกคนก็พยายามทำในดีที่สุดในเวอร์ชันของตัวเองเพื่อผลักดัน T-Pop ไปด้วยกัน
ใช่หนูว่ามันตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าแบบมีเพื่อนเยอะขึ้นในวงการนี้เราก็อยากจะช่วย
ใช่ใช่
support กันค่ะใช่
เดี๋ยวพี่พี่ขอย้อนกลับไปนิดนึง เอ็ม
ได้ค่ะ
วี The Barbie อุ๊บก็โหดแล้ว เอ็ม วี เพลงนี้เป็นไงโหดขนาดไหนฮะ
อุ้ยวันนี้เราเอ่อ เอ็ม วี เพลงนี้เราใช้เวลาถ่ายหนึ่งวันเต็มเต็มเลยค่ะ
หนึ่งวันหนึ่งวันเต็ม
ซึ่งก็เอ่อยังไงดีล่ะกลัวจะ spoil จังเลย
ใช่
เป็นยังไงก็ต้อง
อยู่ตรงนี้
ติดตามรอดูนะคะพรุ่งนี้หกโมงเย็นค่ะ
ลุ้นมาก อ่า จริงๆแล้วมันก็สนุกมากเลยค่ะ คือเราเราทำงานที่พอเป็นทีมงานไทยใช่ไหมคะเราก็จะคุยกันง่ายแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบเราสามารถช่วยพูดได้ว่าแบบทำแบบนี้ดีไหมคะ หรือว่าลองได้เสนอไอเดียของตัวเอง
อ่า
แล้วก็ได้โชว์ทุกคนก็จะได้เป็น character ของตัวเอง แล้วก็แบบว่าได้ทำอย่างเต็มที่ค่ะ จะบอกว่ามีช็อตหนึ่งที่ชอบมากคือเป็นซีน long take อันนี้ต้องรอดูนะคะว่าเป็นยังไง
อ่า
ลองเพลงคือยากมากนะลูก
ใช่ค่ะถ่ายกันหลายรอบมากแต่ว่าออกมาสวยมาก
คือสิ่งที่แบบเพิ่มมาเลยจาก เอ็ม วี Barbie คือพวกเรามีซีนเดี่ยวเป็นของตัวเอง เห็นกันไปแล้วใน teaser อันนี้ไม่ใช่ spoil นะคะก็
อ่า
ใช่ไม่ spoil ไม่ spoil ก็มีซีนเดี่ยวเป็นของตัวเอง ก็อยากให้รอดูว่าแต่ละคนจะเป็น character feel ไหนนะคะ
อย่างน้องๆก็ผ่านเวทีการโชว์มาทั้งทั้งเวทีใหญ่เวทีเล็กเนาะวันนี้เวทีที่เป็นเวทีเดบิวต์ของพวกเราความรู้สึกมันแตก
หนูรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นเวทีแรกที่พวกเราได้แบบ เปิดตัวในนามของเวทีของพวกเราเลยของ VIIS เลยเลยทำให้รู้สึกชื่นใจค่ะกับสิ่งที่ทำมาตลอด
เป็นงานที่แบบได้เห็นแฟนๆทุกคนเยอะมากๆใช่เพราะว่าเป็นงานของพวกเราด้วย แล้วก็รู้สึกขอบคุณ
มันเหมือนกับที่นี่เป็นบ้านแล้วมีทุกคนที่รักเรามาเยี่ยมเราถึงที่บ้านนะคะมันก็เลยรู้สึกแบบดีใจมากๆ
แค่นั้นเลยค่ะ
แล้วก็คนเยอะมากแบบเกินความคาดหมายเลยค่ะ
อ่ะงั้นฝากเลยนะแล้วกันครับสำหรับ วิสจ้ะ
ก็พวกเราก็มี เอ็ม วี เพลงแรกแล้วนะคะ ชื่อว่า Barbie Oops Oops ค่ะ แล้วก็ในวันที่วันพรุ่งนี้
อ่า
เราก็จะปล่อย เอ็ม วี เพลงที่สองของพวกเราค่ะ ชื่อว่า
ร้ายก็ได้ Don't mind
ร้ายก็ได้ Don't Mind นะคะ ที่ YouTube G N S underscore official ค่ะ อย่าลืมไปฟังกันนะคะ
สามารถติดตามพวกเราได้ผ่าน VIIS Official ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารได้ทุกงานเลยค่ะ
ช่วงปลายปีมีเทศกาลดนตรีเยอะ VIIS ขึ้นเวทีไหนบ้างฮะปีนี้
มันเยอะมากจนไล่ไม่ถูกเลย
เดี๋ยวแฟนคลับจะได้ตามแพ้กำลังใจถูกจะต้องไปทุกเวทีเลยไหมฮะ
ฮะ
ติดตามได้ผ่าน VIIS Official เลย
อ๋อตามได้เลย ใช
ใช่แล้วก็
ค่ะ
่
GNEST Official เลยค่ะ เพราะว่าก็จะประกาศทุกงานที่พวกเราไป
ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อะไรนะคะขอที
ใครก็คิดว่าฉันร้าย ใครจะรู้ว่าฉันใคร I just wanna be fine oh why oh why ใครก็คิดว่าฉันร้ายใครจะรู้ว่าฉันใคร I just wanna be fine oh why oh why
อ่าใช่
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
รอฟังเต็มๆกันพรุ่งนี้นะ
อืม
แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่ง
เกือบแล้ว
Barbie Oops Oops
อ่า
ยังเล่นได้อยู่นะคะเราโชว์อีกสักรอบหนึ่งดีกว่า
เผื่อใครยังไม่ได้เต้น ได้มา
หนึ่งสอง
Look at me, oops, oops, look at me do. ฉันยังดูดี in a party I don't need you, you. Look at me do. ฉันยังดูดี like a Barbie like ฝันฝันให้รักนั้นที่มันพังพังไม่มีค่า Oops, oops, look at me do. ฉันยังดูดี like a Barbie นะ